และวันนี้เราอยู่กับน้องเล็กตัวล่าสุดจากค่าย Oppo นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Oppo A17 น้องเล็กรุ่นล่าสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึงหนือจะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาลองเล่นเกมดูว่ามันเล่นเกมไหวไหมเล่นเกมเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ และวันนี้ก็ได้อีกหนึ่งรุ่นใหม่จากทาง Oppo นะครับ เป็นน้องเล็กตัวใหม่เลย นั่นก็คือ Oppo A17 นั่นเองนะครับ ที่เปิดตัวมาในราคา 5,499 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบการเล่นเกมของเจ้ารุ่นนี้นะครับ มาดูสเปคขุมกำลังที่ใช้ในการเล่นเกมแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ เจ้า Oppo A17 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับหน่วยประมวลผล CPU MediaTek Helio G35 รันการทำงานด้วยแรมขนาด4 กิกนะครับ และก็หน่วยความจำในการเก็บพื้นที่ถึง 64 กิกนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถใส่ memory เพิ่มหน่วยความจำจากภายนอกได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่เท่าๆกับ Oppo A77s เลยนะครับ นั่นก็คือขนาด 6.56 นิ้วนั่นเอง ด้านแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาไม่น้อยเลยครับ เจ้า Oppo A17 ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มามากถึง 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับ พร้อมรันระบบปฏิบัติการด้วย Color OS 12 Android 12 นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นขุมกำลังสำหรับเล่นเกมของเจ้า Oppo A17 นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคกล้องต่างๆนะครับ สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนายตึงหนือจะแปะลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูทดสอบการเล่นเกมของเจ้า Oppo A17 ตัวนี้กันเลยครับ ไปดูกันเลย และเกมแรกที่เราจะใช้ในการทดสอบเจ้า Oppo A17 ตัวนี้ก็คือเกม Free Fire นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยนายตึงหนือจะใช้ฟังก์ชันบันทึกหน้าจอด้วยนะครับ บันทึกหน้าจอไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะครับ ดูว่าเจ้าตัวนี้ไหวไหมกระตุกไหมนะครับ เพราะว่าเวลาบันทึกหน้าจอเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรของเครื่องค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในส่วนของ Game Space ในมือถือ Oppo นะครับ เราจะปัดจากมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ พอปัดโหมด Game Space ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเราเริ่มเล่นเกมจากแบตเตอรี่ 93% นั่นเองนะครับ อุณหภูมิของเครื่องที่ตรวจสอบจากระบบจะอยู่ที่ 35 องศานั่นเอง ซึ่งตรงนี้ในหัวข้อประสิทธิภาพนะครับ นายตึงหนืดจะตั้งเป็นประสิทธิภาพสูงเลย เป็นแบบโหมดเกมเมอร์เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเปิดการแสดงระบบให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ก็คือจะแสดงผล frame rate CPU GPU ตอนเราเล่นเกมแบบเรียลไทม์เลยนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกของตัวเกมกันบ้างนะครับ ไปที่ฟันเฟืองนะครับของตัวเกมเลย ตรงนี้ในส่วนของกราฟิกเกม Free Fire นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะครับ เราสามารถปรับกราฟิกได้แบบสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกสูง ความคมชัดสูงนะครับ frame rate แบบสูงเลยนะครับสำหรับเจ้า Oppo A17 เนี่ยปรับกราฟิกได้สูงเลยในเกม Free Fire นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ว่ากราฟิกสูงๆแบบนี้เนี่ยตัวเกมมันจะไหลลื่นอยู่หรือเปล่านะครับ และตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับพร้อมโดดกันเลยทีเดียวเชียว กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ นี่ต้องคำนึงถึงว่าเราใช้ฟังก์ชันอัดหน้าจอไปด้วยนะครับแล้วก็เล่นเกมไปด้วย มันจะทำให้เครื่องเนี่ยถูกกินสเปคค่อนข้างเยอะเลยเพื่อนๆจะเห็นว่า CPU ทำงานค่อนข้างหนักเลยนะครับ แต่รายละเอียดภาพโอเคเลยนะฮะ เรามองเห็นวัตถุสิ่งต่างๆตั้งแต่อยู่ไกลๆเลยนะครับ โดดร่มแล้วนะครับ โว้ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับมือถือราคาระดับนี้นะฮะ อาจจะมีกระตุกช่วง ลงบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมมองไม่เห็นศัตรูฮะ อยู่ที่ไหนสักแห่ง โอ้ศัตรู อยู่ด้านหลังเรานะครับ หลบมาทางนี้ เรียบร้อยสิครับ เก็บไปแล้วหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะอย่างที่เราเห็นนะครับ รายละเอียดต้นไม้ใบหญ้าชัดเจนนะ เล่นได้เลยนะครับสำหรับน้องๆที่อยาก หามือถือในราคาระดับเริ่มต้นนะเอามาไว้เล่นเกมแบบนี้นะครับ โอ้ตรงนี้ มีคนยิงเราฮะลองซูมยิงดูโอ้โหซูมยิงอย่างแม่น
Double kill.
แม่นอย่างมากถึงแม้ว่าปืนเราจะเบาก็ตามนะฮะ ตอนนี้ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บมาก
Triple kill.
เรียบร้อยฮะ ผมไม่โดนเลย ไม่โดนเลยฮะ ต้องวิ่งไปใกล้ๆอ่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไง
Quadra kill.
เรียบร้อยแรงจะจัด อุ้ย เจ็บมากใครยิงอ่ะ ทางไหนอ่ะนู่นเหรอ โอ้โห เขาวิ่งไปไหนของเขาอ่ะ กระสุนหมด ยังไง โหนัว
Dominating.
กระสุนหมดทุกนัดทุกแม็ก โอ้ยผมขอกระสุนหน่อยได้ไหม โอเคเดี๋ยวเราลองขับรถดูนะครับว่าฉากเร็วๆนี่เป็นไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า OPPO A17 ตัวนี้นะครับ โหก็ได้อยู่นะ ชนรั้วไปดิ ผมเห็นคนผมเห็นคน ได้ปะ
Unstoppable!
ตายปะ ศัตรูอยู่ตรงไหนเราก็ยังเห็นไม่แน่ชัดนะครับแต่ได้ยินเสียงปืนมาจากทางนี้นั่นไงใช่ปะ ใช่ดิ โหอยู่สองคนเลย
Rampage!
สองระยะไกลก็ถือว่าใช้ได้นะ โดนไหมแกไม่โดนเลยฮะ โอ้โห ผมยิงไม่แม่นหรือว่าปืนไม่ดี แต่เราอยู่ในวงเราได้เปรียบอยู่นะครับ เอ้า ถูกซอง ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Free Fire นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งเกมนะครับนั่นก็คือเกม ROV นั่นเองนะครับเกมแนว MOBA กันบ้างนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ROV แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่การตั้งค่ากราฟิกนะครับดูว่ามันเปิดสุดไว้ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับไปที่การตั้งค่าของตัวเกมเลยตรงนี้ในส่วนของกราฟิกในตัวเกม ROV นะครับถือว่าเราเปิดได้สูงแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพ HD นะครับการแสดงผลก็เปิดได้สูงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ frame rate เนี่ยผมก็เปิดแบบสูงเลยนะครับโดยรวมก็ถือว่าเจ้า OPPO A17 เนี่ยเปิดกราฟิกในเกม ROV ได้ค่อนข้างสูงเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับว่าปรับแบบนี้แล้วมันจะเล่นไหวไหมนะครับ frame rate ออกมาเป็นยังไงบ้างเริ่มกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเปิด frame rate แบบสูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยแสดงผลออกมาประมาณ 30 49 ประมาณนี้นะฮะ โอ้บวกแล้วบวกแล้วมาถึงก็บวกเลยฮะ เรียบร้อยอย่างน้อยก็เก็บไปหนึ่ง อุ้ยไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เกือบไม่รอดฮะ ต้องช่วยเพื่อนก่อน เรียบร้อย ตอนนี้จากที่เห็นเนี่ย frame rate วิ่งในโซนประมาณ 40 39 อะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่า เล่นได้แต่ก็ ไม่ได้นุ่มนวลมากนักนะครับ บวกเข้าไปแล้วบวกเข้าไปแล้ว โอ้ยไม่มีใครมากันป้อมเลยเหรอ ช่วยเพื่อนฮะช่วยเพื่อนฮะบวกเหรอบวกเหรอ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ป้ามก่อน เรียบร้อย จังหวะนี้ทำลายป้อมก่อนเลยฮะ โอ้โหยาจะหมดแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่า CPU เนี่ยขึ้นร้อยอยู่ตลอดเลยนะครับ อาจเป็นเพราะว่าเราใช้โหมดบันทึกหน้าจอด้วยนะครับทำให้เครื่องเนี่ยทำงานค่อนข้างหนักมากๆเลยนะฮะ มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับย้อน รอดไหมรอดไหมไม่รอดนะฮะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าเกมมาเนี่ยไม่มีจังหวะอาการกระตุกเลยนะครับสำหรับเกม ROV ไม่มีเลย ก็จะติดแค่ตรงที่ frame rate มันต่ำไปหน่อยเท่านั้นเอง แต่ดูดิเพื่อนๆดูตอนบวกดิมันบวกได้มันบวกรู้เรื่องเลย แล้วก็เก็บไปอีก1 kill ไม่มีปัญหาเลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บมาก โอ้ต้องถอยฮะเจออันนี้ต้องถอยต้องถอย มาถึงปากประตูแล้วแบบนี้ไม่ปล่อยดีครับไม่ปล่อยดีครับ ไม่ปล่อยอยู่แล้วครับมาดีครับ มาดีครับพี่ช้าง พี่ช้าง พี่ช้างพี่ช้าง พี่ช้างหนีอะครับ โถ่เอ้ยพี่ช้างหนีอ่ะ ย้อนยังไงลูก ไหวไหมอุ้ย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  คือมือถือราคานี้เนี่ย เล่นเกมได้อัดหน้าจอไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าฟินๆแล้วนะฮะ ย้ำเลยนะครับว่าเหมาะมากสำหรับน้องๆนะครับ ที่แบบว่ามือถือเนี่ย ไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายพ่อแม่มากเกินไปนะครับราคาระดับนี้เนี่ยกำลังโอเคเลย ตีป้อมฮะ บวกเข้าไปบวกเข้าไป เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งครับ มาอีกแล้วพี่ช้าง พี่ช้างหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่พี่ช้าง เรียบร้อยฮะไม่รอด บวกต่อเนื่องโอ้โหโดนยกโดนยก ยังไง ยังไงพี่ช้างยังไง สตันอันติ รอดไหมรอดไหมโอ้โหย้อนมาซ้ำฮะต้องถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน CPU นี้ขึ้น 100% ตลอดเลยนะฮะ โอ้โห3-2ฮะยังไงฮะ3-2ครับ บวกหนักมากโอ้โหถึกมากพี่ช้างถึกมาก พี่ช้างถึกมากฮะ ถึกมากโอ้โหถึกจริงอ่ะ อุ้ย โอ้โหอย่างถึกอ่ะ ไม่ตายฮะคุณผู้ชม แต่ป้อมนี้ต้องแตกฮะ ในเมื่อพี่ช้างไม่มากันนะครับ ตอนนี้ป้อมศัตรูแตกหมดแล้วนะครับเรากำลังดันเพื่อปิดเกมนั่นเองนะครับ เอาละครับดันเข้าไปเพื่อปิดเกมนี้นะฮะ ผมจะเป็นคนจัดการป้อมหลักเอง เรียบร้อย เรียบร้อยฮะเพื่อนๆชนะแบบใสๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเล่นเกมกับเจ้า OPPO A17 นั่นเองนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าแบตเตอรี่ลดเหลือ 82% นั่นเองนะครับก็ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองแล้วก็อุณหภูมิที่ตัวระบบตรวจสอบได้จะอยู่ที่ 38 องศานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิจากภายนอกกันบ้างนะครับดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ในส่วนของด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ 36 นะครับ ด้านหลังก็อยู่ที่ประมาณ 35-36 เท่าๆกันนั่นเองนะครับโดยรวมสำหรับนายตึงหนืดแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับมือถือ OPPO A17 ในราคา 5,499 บาทนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ